ก็จะเป็นหน่วยของกองทัพยูเครนที่มีชื่อว่าฟินิกซ์นะผมนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันนะผม อ๋อพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ป่าโล่งเนาะ แล้วจะมีเขตชุมชนรางรถไฟนะผมบ้านเรือนประชาชนจะอยู่ตรงนี้เยอะนะผม ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสบายดีกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมนะ เมื่อเช้านี้นะครับวันที่8ธันวานะครับผมเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นในตามชายแดนนะครับผมนะใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงนะอย่าลืมอพยพออกมาอยู่พื้นที่ปลอดภัยกันด้วยแล้วกันนะผมนะซึ่งก็ต้องคอยดูสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดอย่าลืมติดตามข่าวด้วยแล้วกันซึ่งวันนี้นะผมนะมีการเคลื่อนไหวนะของทหารรัสเซียนะที่พยายามที่จะบุกเข้ามาในคอสเตียนตินิฟกานะผมนะซึ่งก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ครอบครองของทหารยูเครนอยู่นะเป็นพื้นที่ตรงนี้ซึ่งในหน่วยที่ประจำกันอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นหน่วยของกองทัพยูเครนที่มีชื่อว่าฟินิกซ์นะผมนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันนะผมซึ่งทหารรัสเซียเนี่ยต้องการที่จะยึดพื้นที่ตรงนี้ต่อไปนะซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ ไม่ไกลมากนะจากเมืองคารามาเตอร์นะผมนะที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะผมว่าถ้าเกิดจะยกดอนบาสให้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเสียพื้นที่ดินแดนเนี่ยขนาดไหนใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเมืองคารามาเตอร์เนี่ยมันอยู่ไม่ไกลมากนะครับนี่ครับมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเมืองคารามาเตอร์โดโรเวียซึ่งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสทั้งหมดนะครับผมนะในเขตเมืองต่างๆพวกนี้อยู่ในจังหวัดโดเนตสนะครับผมนะซึ่งจริงๆแล้วกองทัพของยูเครนเนี่ยนะครับก็ควบคุมพื้นที่ตรงนี้ไว้ทั้งหมดเลยนะผมนะซึ่งก็ไม่ยอมให้ ทหารรัสเซียเนี่ยบุกเข้ามานะผมนะ แต่ทหารรัสเซียก็ตอนนี้นะที่พยายามบุกกันหนักๆเลยนะนอกจากเมืองโปรคอฟแล้วเนี่ยก็จะเป็นเมืองคอสเตียนตีอิฟกานะผมนะซึ่งก็อยู่ ค่อนข้างที่จะไกลกับเมืองโปรคอฟอยู่เหมือนกันนะส่วนเมืองโปรคอฟก็ยังเป็นพื้นที่ควบคุมของทหารรัสเซียอยู่นะตรงนี้นะผมนะ ซึ่งก็มีพื้นที่แดงเนี่ย ปกคลุมเกือบจะทั้งเมืองแล้วนะครับตรงนี้นะผมนะแต่ก็ยังมีทหารของยูเครนเนี่ยอยู่ประจำจุดอยู่บ้านนะครับในทิศทางที่ทหารรัสเซียยังไม่ได้ยึดนะผมนะซึ่งเขาก็จะยึดต่อไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของตรงนี้นะผมแต่วันนี้เดี๋ยวคลิปที่เราจะไปดูกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน่วยฟินิกซ์นะซึ่งก็จะมีบทบาทมากนะในสงครามรัสเซียยูเครนเราก็จะเห็นหลากหลายหน่วยนะที่มาปฏิบัติการพิเศษในแนวหน้านะผมนะช่องฟินิกซ์เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหน่วยทหารราบแล้วก็จะมีพวกโดรนด้วยนะผมที่ไปโจมตีพื้นที่ต่างๆนะผมนะ ที่สำคัญนะผมชื่อคลิปที่น่าสนใจเขาบอกว่า FPV บนใยแก้วนำแสงนะผมระเบิดดังรอบด้านไม่หยุดในทิศทางโดลอฟฟินเป็นอย่างไรก็เป็นการรายงานการปฏิบัติการของทหารนะผมนะกล้อง GoPro ของฟินิกซ์นะผมนะใต้ล่างคำอธิบายครับผมก็เขียนว่านี่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเลยนะผมในคอสเตียนนะผมที่เราได้ดูแผนที่ไปก่อนหน้านี้นะผมจากนักรบของฟินิกซ์นะใช้ชื่อเรียกขานว่าสลาฟนะฮะ ได้กล่าวว่าแทบทุกหลังคาบ้านเรือนนะผมถูกทำลายมันน่ากลัวจริงๆนะผม FPV บนสายไฟเบอร์ออปติกอยู่แทบทุกที่นะที่มีสายไฟเบอร์พันกันยุ่งเหยิงไปหมดนะผมทั้งบ้านร้างและพื้นที่บ้านต่างๆที่ถูกทำลายลงนะผมระเบิดเกิดขึ้นรอบตัวตลอดเวลานะผม เจ้าหน้าที่ฟีนิกซ์เนี่ยแสดงชีวิตการต่อสู้ประจำวันของนักบินของเรานะผมที่แนวรบปัจจุบันที่ประจำอยู่นะผม ในการหาตำแหน่งของกองกำลังฝ่ายศัตรูพวกเขาต้องผ่าซุ่มโจมตีด้วย FPV และหลบจากโดรนบนท้องฟ้าอยู่ทุกวินาทีนะผมนะ ทุกอย่างดูเหมือนภาพยนตร์หรือฉากจากเกมคอมพิวเตอร์นะผมนะ แต่นี่มันเป็นเรื่องที่เศร้าจริงๆนะนี่คือความจริงของพวกเรานะผมนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงนะผม นานมากแล้วที่ไม่ได้มาดูช่องนี้นะ โอ้ภาพชัดมาก นี่เป็นทหารของหน่วยฟีนิกซ์ครับผม ในคอสเตียนตีฟกาครับผม
Десь біля Діка. На констах
มีทหารรัสเซียบุกเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ครับ
На констах якось
ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งนาเป็นที่โล่งต่างๆนะครับ
робити роботу.
สวัสดีเราจะดำเนินงานต่อไปนะ
Напарник. І я. Лавр.
นี่มันน่าตื่นเต้นอย่างมากนะครับ คือในทิศทางตรงเนี้ยผมอยากจะบอกว่ามันกึ่งๆโดนปิดล้อมเหมือนกันนะทุกคนนะคุณดูเดี๋ยวว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าทหารรัสเซียเนี่ยจะมาจากทิศทางไหนบ้างเนี่ย ซึ่งมันแบบว่า มันเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางที่มันแบบค่อนข้างที่จะน่ากลัวอย่างมากเลยนะผมทั้งในพื้นที่เขตตัวเมืองที่โดนโจมตีอย่างหนักเนี่ยนะครับผม ขอดูภูมิประเทศนิดหนึ่งนะอ๋อพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ป่าโล่งเนาะ แล้วจะมีเขตชุมชนรางรถไฟนะผมบ้านเรือนประชาชนจะอยู่ตรงนี้เยอะนะผม ต้นไม้ พวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ นี่ในพื้นที่คอสเตียนตีฟกาถ้าดูจากมุมสูงแล้วฝั่งขวาเนี่ยจะมีพื้นที่เนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ทหารรัสเซียยังไม่ได้เข้ามาควบคุมพื้นที่นะครับผมนะซึ่งตอนนี้มีทหารของกองทัพยูเครนเนี่ยประจำจุดอยู่นะผมยังไม่ได้ถูกยึดนะ ในพื้นที่โซนตรงนี้นะผม ประตูบ้านล็อก โอ้โหคลิปนี้ วินาทีที่เปิดประตู มันมีภาพแบบว่าความทรงจำอย่างหนึ่งมันย้อนขึ้นมาในหัวผมเลยนะ เปิดปุ๊บมีทหารอยู่ข้างในปุ๊บยิงออกมา คลิปนี้แบบภาพมันซ้อนขึ้นมาเลย ใคร โอ้
Вон фішка лежить. Не
สายไฟเบอร์ออปติก
Тисячі оптика. Нова.
เมืองนี้นี่โดรนของรัสเซียส่งเข้ามาแบบโคตรเยอะเลย แบบว่าเดินเดินอยู่แล้วเห็นแบบสายแบบเต็มไปหมดเลยดูดิ เยอะมากเลยนะ โอ้โหคอสเตียเนี่ยมันเต็มไปด้วยโดรนแบบ
Это прилет.
เป็นหมื่นๆลำนะมึงเนี่ย
Везде дико. Кассетка. Ну це така хороша. Плотно, да. Че в душу? Кажу, в душу. Вот такой ховаешься.
ฟินิก
Сухпай будеш?
อะไรวะเนี่ย หุ่นจะแห้ง
А?
อ๋อนี่โดรนครับ บังคับโดรนขึ้นข้าง บน
Що можеш виносити? Я з руки запущу.
สิ่งทุกอย่างสามารถรับมันได้ครับฉันจะปล่อยมันไปนี่ไง
Нас видно.
เขาปล่อยโดรนขึ้นด้านบนครับ
Твою мать, нехай. Я думав, по мавіку стріляють. Яке ненавижу, це багно, йо.
ฉันเกลียดหนองน้ำแห่งนี้นะ <laughs> พื้นที่แฉะขนาดนี้เดินโอ้โหเปิดรองเท้า
Це якісь п'ятисотні.
คอมแบทแล้วหนักชิบหายเลยนะ
Я говорю, ну. Що ж
ถ้าเป็นดินที่มันติดรองเท้านะมึงเอ้ยโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยวะ
робиш сьогодні? Як тобі рекламувати?
ทุ่งนาเมื่อกี้เราดูในแผนที่มันก็มีแต่ทุ่งนาเยอะนะ พื้นที่โซนตรงเนี้ย
Чи може тут машину вниз?
แต่ไม่รู้เขาอยู่ในทิศทางไหนนะในคลิปไม่ได้แจ้งไว้นะ
Може, ні.
น่าจะอยู่แถวๆตรงกลางแหละ จะอยู่ในพื้นที่โล่งก็ส่วนใหญ่ ตัดชื่อแบรนด์ช่องเยอะจัง
Так, а тут дивись ждунки. Щось летить. Щось летить, тихо. Рухайся. Оптика летить. Пошли. Єбура полетіла. Там у нього бухта, мабуть, кілометрів 20. На Констахі даже такого не було. Да. На Констахі якось все попроще було.
อ๋อที่เขาเข้า เขตชุมชน แล้ว
Ну, в плані, що вони так не їб... Ну, зараз ну щоб
บ้านเมืองที่เป็นซากปรักหักพังที่โดนโจมตีนะ
тут кожен дом уничтожений,
คอสเตียนตีฟกาไม่ใช่เป็นเมืองที่
летіло.
แบบ
Над нами.
บ้านยังสมบูรณ์อยู่นะ เป็นพื้นที่ที่ มันกึ่งๆและ
Пролетіло.
กองทัพรัสเซียล้อมเหมือนกันนะ เมืองเนี้ย
Бать, що не побачила, слава Богу.
ค่อนข้างที่จะอันตรายอย่างมากแล้วมี เสียง ระเบิดมีเสียงโดรนอยู่ตลอดเวลาเลย
Це не наш. Здорово. Не летить.
คุณดูบ้านเมืองประชาชนดิ
Що? Я думав,
แต่พื้นที่ตรงนี้ยังคุมโดย กองทัพยูเครนอยู่นะ
що вона зараз влетить, нахуй, ми не спіємо, і нам...
ครับ แต่รัสเซียก็จะส่งโดรนเข้ามาโจมตีอยู่ตลอด
Це так мене не... Hello, everybody. Все.
โอ้ คลิปมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ
До точки дійшли.
เรามาถึงจุดนี้แล้วนะ
Чекаємо машину.
เรากำลังรอรถอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ รัสเซียคิดว่าคาดการณ์ว่าน่าจะ ต้องยึดให้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะยึดออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ เมืองต่างๆเนี่ยก็โดนยึดไปเกือบหมดแล้วนะคือตรงนี้นะเหลือตามเขตชายแดนเนี่ยที่ยังต้องลุกคืบต่อไปนะซึ่งทหารยูเครนเนี่ยก็ ปะทะอย่างหนักหน่วงอยู่นะครับณตอนนี้นะ ซึ่งในสถานการณ์ตรงนี้ก็ น่าเป็นห่วงพอๆกับโปครอฟนะแต่โปครอฟเนี่ยณตอนนี้นะครับ เกือบจะ 100% แล้วนะผมนะถ้าซูมเข้าไปในพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยคือตรงนี้ก็จะเป็นเมืองใช่ไหมครับ เป็นเมืองใหญ่ๆที่อยู่ใน พื้นที่โปครอฟนะที่ดูเนี่ย ก็จะมีทหารยูเครนเนี่ยนะอยู่แถบๆนี้นะที่เราดูหน่วย NSO ที่ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะผมนะ ซึ่งก็ยังเหลือพื้นที่อยู่พอสมควรนะ ที่ยังไม่ได้ยึดทั้งหมดในเมืองโปรคอฟนะครับผมและส่วนเมืองมิโนกาเนี่ยก็ไม่ไกลจากทหารรัสเซียฝั่งขวานะที่อยู่ตรงนี้นะผมซึ่งมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งอะนะคือตรงเนี้ย มันจะเป็นพื้นที่โล่งเกือบๆทั้งสองฝั่งเลยนะผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าใครจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะผมสามารถโจมตีแล้วก็ยึดพื้นที่ได้มากกว่ากันนะผมนะ ตอนนี้แผนที่อัปเดตเมื่อวันที่8ก็คือวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะผมนะ ยังไม่ได้ถูกควบคุมโดย กองทัพรัสเซียแบบเฉือนแบบนี้นะผมนะ ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้นะผม ยังมีพื้นที่ของทหารยูเครนอยู่นะ ทั้งเมืองโปรคอฟและเมืองมิโนกาดนะผมนะก็ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่เขตปฏิบัติการพิเศษของทหารอยู่คลิปเมื่อกี้ที่เราเพิ่งดูไปคือพื้นที่ตรงนี้นะผม ที่มีโดรนของรัสเซียเนี่ยส่งเข้ามานะ คอสเตียนนะผมนะจะอยู่ตรงนี้นะผมนะ ส่วนเมืองคารามาเตอร์เนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ แต่รัสเซียเนี่ย ผมเชื่อว่า เมืองต่างๆแถบเนี้ย เจอโดรนอยู่บ่อยครั้งนะแล้วก็บ้านเรือนประชาชนเนี่ยก็คือพังเกือบหมดแล้วนะครับ อยู่ไม่ไกลอ่ะนะก็คือโดรนมันบินไปถึงไงพวกพื้นที่เมืองต่างๆเนี่ย เขาก็เอาโดรนเนี่ยบินเข้าไปโจมตีทหารก่อนนะ ก่อนที่จะเคลื่อนกำลังพลเนี่ยเข้าไปนะผมนะก็ต้องมาติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมนะ